สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่1 บาทก็ซื้อของได้เป็นรายการที่พี่อั้นจะมารีวิวนะครับกับของราคา1 บาทที่พี่อั้นซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะจ๊ะว่าเป็นยังไงกันบ้างกับวันนี้นะครับถุงขยะแบบมีหูหิ้วนะครับราคา1 บาทนะจ๊ะมา ดองมาเลยจ้าตึ๊ดๆๆในนี้นะครับเขาก็เขียนนะครับว่าจะมีอยู่20ใบนะครับมาตรงนี้นะครับมีรอยมาปุ๊บดูสิอันนี้นะครับเป็นขนาด45 คูณ 60 เซนติเมตรนะครับเดี๋ยวลองดูหน่อยสิจ้าว่าเป็นยังไงกันบ้างนี่ตึ๊ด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  มา ก็ตัวนี้นะครับเป็นแบบบางนะครับ นี่จ้า โอเคนะ อ่ะให้ดูมือพี่นะครับปุ๊บ ราคานี้ครับปุ๊บเห็นไหมมันก็จะบางแบบเห็นมือข้างในเราอยู่นะครับก็จะไม่ใช่แบบอะไรถ้าเป็นของไทยใช่ไหมที่เราขายกัน29 บาท39 บาทของเรานะครับมันจะเป็นดำแบบดำเลยอ่ะแบบไม่บางนะครับมันก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะไม่เห็นมือเราเลยไอ้นี่พอเห็นไหมเป็นบางใสก็ นะครับอ่ะนี่ก็เป็นหูหิ้วนะครับเสร็จแล้วก็พันนะจ๊ะนี่เห็นไหมปุ๊บแล้วนี้ก็พันไปซึ่ง ก็ถือว่าได้อยู่นะ ก็เพื่อนก็เคยใช้ถุงพลาสติกแบบเกรดอย่างนี้อยู่นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่าใส่ขยะได้ไหมใส่ขยะได้นะครับแต่นะครับที่อยากจะบอกก็คือว่าไอ้พวกนี้อย่าใส่เกิน3 โลนะครับเพราะมันเป็นแบบพลาสติกแบบบางๆนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิด เราอะใช้ในห้องเรานะครับวันต่อวันแบบไม่เกิน3 โลเงี้ยไม่เกิน 3-4 โลเงี้ยเนี่ยใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดแบบ 5-6 โลเงี้ย ไอ้แรงเนี่ยมีโอกาสขาดได้นะครับดังนั้นก็ของก็ตามราคานะครับแล้วก็อย่างนึงคือ มันจะมีกลิ่นพลาสติกแบบถูกๆออกมานะครับแบบกระมังถูกๆออกมามีกลิ่นแบบพลาสติกถูกๆออกมาก็จะมีกลิ่นนิดนึงนะครับก็ของก็ตามราคานะครับก็ถือว่าใช้ได้นะ ก็มี20 ใบ20 ใบหารเท่าไหร่วะ1 บาทหาร20ตก20 ตังค์อ่ะ นะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะครับโอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่เฮ้ยตก5 สตางค์สิ ก็โอเคถือว่าใช้ได้อยู่นะครับคุ้มเพราะ5 คูณ 20เท่ากับ1 บาทโอเคโอเคถ้าเทียบกับราคานะครับเพราะว่า1 บาทไอ้นี่ได้มา20 ใบก็ตกไปได้5 สตางค์ก็ใช้แบบวันต่อวันที่ไม่ชอบอย่างเดียวก็คือว่า มันมีกลิ่นพลาสติกถูกๆออกมาครับแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้นะครับ ใครสนใจเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับก็รอซื้อจังหวะราคา1 บาทได้ทันด้วยนะจ๊ะเพราะเดี๋ยวนี้ของราคา1 บาทมันแป๊บเดียวนะครับมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะแบบนานๆก็โอเคครับเพื่อจบการดูคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ